วันนี้มาพุทธมณฑลครับผม นครปฐมพากันน้องบัว อย่าสะบัดพี่นะ ภาพมันไม่สวย ภาพมันต้องออกแนว in love
คุณก็ไม่ต้องทำให้มันเวอร์ๆได้ปะ
ใช่
เห็นไม่ต้องพูดแล้วว่าจะไม่พูด
เป็นไรเราเอาเสียงอื่นเข้า
กูได้ยินแล้ว
เรากำลัง
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะพี่
ไปองค์พระครับองค์พระ ศรีสักยทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ พระองค์ยืนปางพุทธลีลานี่มีชื่อนะมีพระนาม
นี่เพิ่งครั้งแรกค่ะที่จะมา
ครับผมพาน้องบัว แฟนที่น่ารักของผมมานะครับ ก็จะมาทำบุญร่วมกันไหว้พระ รู้สึกมีความสุขมากเลย อยู่ด้วยอยู่กับใครแล้วมีความสุขก็อยู่กับคนนั้นแหละครับ
ตัวนี้เหรอ ไปทางนี้เหรอ
อันนี้ ความจริงแล้วเราไปคุยกับ คนกวาด
ไปคุยทำไมล่ะ
นู่นไงอยู่ตรงนู้นไง
ทางนู้นเหรอแล้วพระองค์ทางนี้เหรอหรือว่าจะทางนู้นทางนู้น
ใช่ ความจริงไปทางนี้ได้ที่รัก
ทางนู้นดีกว่า อ๋อเขาจัดงานอะไรอย่างนี้เหรอพี่
นี่แล้วก็มีงานอย่างเงี้ยสวนธรรม แล้วก็มีกิจกรรมอะไรครับมีเก้าอี้สำรอง
ถึงที่เลย
เราครับ เรากอดใครได้มีความสุขเราจะกอดคนนั้นนานๆใช่ไหม จริง ดีแล้วห้ามพูดห้ามพูด แฟนผมเป็นคนพูดเพราะนะครับ เขาจะไม่ด่าใครเลย เพราะฉะนั้นบางทีเขาก็
อย่านะ
<laughs> อย่านะ
อย่านะคะ
หนึ่งแง่ของพระนั่นนะ นั่นนะ เห็นฐานนะเห็นฐานของพระแล้ว มาพุทธมณฑลนะครับ ใครชมนะฮะ นี่เขาถ่ายได้เนี่ย นี่ สะพานไม้ไผ่ ทอดฟังฟ้า เรา ชื่น เรา ชม ใช่ไหม อันนั้นไม่ใช่นี่วะ องค์พระ จะมองที่ถนนมองเห็น ไปตรงนู้นแหละ ความรักของเราก็เหมือนการเดินทางครับ ทุกการเดินทาง เดี๋ยวโพสอ่ะ
แล้วมันอยู่แถวไหนทางนู้นสวยอยู่นะเขาตัดต้นไม้
ครับ ความรักของเราก็เหมือนการเดินทางนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องมีความสุขเมื่อถึงเป้าหมาย แห่งการเดินทางทุกขณะการเดินทางเราสามารถมีความสุขได้นะ ในระหว่างทาง เราสามารถ เก็บความสุขได้เสมอ
อันนี้สะพาน
ครับผม เห็นไหมครับนู่นสะพานไม้ ในขณะที่ข้ามสะพานไม้แล้วก็มีความสุขได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
ได้ดอกไอ้นี่ยังไงน่าจะมี เพราะว่า ขี้หมาเปล่าเหยียบ
เหยียบขี้นกเราต้องขี้ไม้จะได้รู้ไว้
ขี้นก เอารับ
ไหนปะ น่าจะองค์ตรงนู้นนะเธอ
ตรงนู้นเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าองค์พระจะมองจากถนนมาเห็นอยู่
นี่ไงพี่
นี่ไง เนี่ยมันจะมีที่จอดรถตรงนั้นอยู่แต่รถก็ห้ามเข้า จึงเป็นสะพาน ไม้ไผ่ สุดท้ายต้องตกงานหมดเงินหมดคือตำนานมันมาพังลายสิ้นดี แม่จะลูกกลับมาแนบนอก บ้านเราด้วยช้ำชอก เหรอ
กระดีกระได
เหรออ๋ออย่างนั้นเหรอเหรอ อืม เหรอเหรอ
ไปตัดอีกแล้วไปตัด
ใช่แล้ว เราก็ต้องมี สงวนศักดิ์สงวน ไว้บ้าง
ยาว
แก้วใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยดูพระเหมือนกับนั่นองค์พระเนอะ
เหมือนแบบเศร้าๆยังไงไม่รู้นะ
โทรมเนาะ โทรม
พี่บ่าปะ
ครับ เธอไม่ได้
แต่เวลาอยู่ในกล้องพี่ทำไมมันเขียวสวยจริง
ก็สวยไง มีใครกดถูกใจเท่าไหร่ละ
ไม่รู้หนูไม่ได้ดู
เวลาเธอ นะไหว้พระหลวงพ่อวัดไร่ขิงเธออธิษฐานอะไร
หลายอย่าง
เกี่ยวความรักนะของเราอะ
ค่ะ
ขอให้เราเรือง
ค่ะ
มีความเจริญรุ่งเรืองนะ
ค่ะ
โอเค ตรงกันตรงกัน เราจะรักกันตลอดไปเพราะว่า รักแล้วมันมีความสุขเพราะนั้นเราก็ต้องทำความรักให้มีความสุข
ถ้าเรามีเงินนะไปเที่ยวเมืองนอกกันนะ
ใช่
ไม่ต้องเอาเมืองนอกเอาแค่ประเทศไทยเนี่ย
ประเทศไทยนี่แหละ
ไปเชียงใหม่
ใช่
ไปภูเก็ตอย่างเงี้ย
ใช่
ไปทะเลอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
ต่อ
คงจะมีความสุขนะ
มีความสุขนะ เปิดโลกทัศน์ อันนี้กัมพูเดีย
ใช่
กัมพูชา เขาเอาว่าเนี่ยอันนู้น มาเลเซียแล้วออกทางนี้เลย
พี่เราเอางี้แล้วก็ได้
แล้วนี่เลย เราจะกระโดดข้าม
ที่สิงคโปร์เลย
ใช่
พี่ไปซื้อของสิงคโปร์
สิงคโปร์นี่อันนี้เป็น สะพานอาเซียนนะครับอันนี้กัมพูเจีย กัมพูชาหรือว่าเขมรเขมร เขมร จุงกะแมเอาบงปะโอน สะพานไม้ไผ่
นี่ไงคุณ
พัดส่งฝันให้ก้าวเดิน เผชิญ กายสอง สะพานไม้ไผ่ วะ
ในรถเราจอดไหน
อ๋อ เราซื้ออะไรไปกินในห้องไหม นะ เราซื้ออะไรไปกินในห้องไหม แตงโมปะ นะเหนื่อยนะ เหนื่อยแต่มีความสุขนะครับ แต่ว่า
ไม่รู้จะบันทึกยังไง